เมียไม่ด่าครับทำไมเมียถึงไม่ด่าไม่ทะเลาะกับใครล่ะครับไม่ทะเลาะกับจ่าไม่ทะเลาะกับเมีย feeling ขับขี่ดีมากๆคุณผู้ชมการแต่งแบบนี้เลือกล้อยางแบบนี้หมดปัญหาจ่าเรียกครับคุณผู้ชมซึ่งการทำการแปลงเนี่ยเหมือน Raptor ตัวจริงๆเลยนะผมบอกเลยนะครับว่า Raptor วี หก แท้นะครับยังไม่ได้โช้คฝากระโปรงเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องเซลแมนพูดจาภาษาเซลครับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์อีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ครับจะมาทำการรีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นครับคุณผู้ชมที่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นตัวพระเอกของค่ายฟอร์ดเราไปเสียแล้วครับคุณผู้ชมเจ้ารุ่นที่ว่านั่นก็คือนี่เลยครับ Next Gen Ranger Sport ครับซึ่งตัวสปอร์ตเนี่ยมันจะมีรุ่นย่อยด้วยกันสามรุ่นนะคุณผู้ชมนั่นก็คือหนึ่งรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับสองรุ่นเกียร์ออโต้นะและสามรุ่นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาก็จะแตกต่างกันออกไปครับเกียร์ธรรมดา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ตัวที่เรากำลังจะทำการรีวิว เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับและตัวสุดท้ายขับเคลื่อนสี่ล้อหนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมในตัวนี้ครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ครับทำการตกแต่งออกมาลงตัวมากๆซึ่งคันนี้เป็นรถของ เอฟ ซี ผมนะคุณตั๊กจากอุทัยธานีนะครับ request มาว่าอยากได้รถสีขาวแปลง Raptor ครับคุณพี่อ่ะคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าหน้าตามันแปลกๆครับถูกต้องครับคันนี้ทำการแปลงหน้าใหม่ครับเป็นตัว Raptor วี หก ครับคุณผู้ชมซึ่งการทำการแปลงเนี่ยเราวัดสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคือหน้าตากระจังกันชนล่างวัดมาเป๊ะๆจากตัว Raptor วี หก ละฮะนี่ครับตัวงานของกระจังนะครับเป็นตัว เอ บี เอส Fiber นะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่สเกลเท่ากับตัว Raptor วี หก แท้ๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของชายกันชนด้านล่างนะฮะก็จะเป็นชายกันชนลักษณะแบบเดียวกันกับตัว Raptor วี หก ตัวรุ่นพี่ของเขาเลยนะฮะรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่แต่ตัวนี้ผมเรียนตามตรงว่ามันเป็นงานเทียบนะคุณผู้ชมแต่ถึงจะเป็นงานเทียบนะครับตัววัสดุที่เราเลือกติดตั้งให้ลูกค้านะครับมันก็เป็นวัสดุที่คุณภาพสูงเลยคุณผู้ชมอ่าหน้าตาเนี่ยดูการติดตั้งดูตัวงานเนี่ยครับไม่มีตัวไหนกระเด้งกระดอนไม่มีตัวไหนกระล็อกก็แก๊กละฮะสังเกตง่ายๆนะครับตัวงานแปลงเขาจะมีไฟส่องกระจังให้สามจุดนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้งานเบิกศูนย์แท้นะครับเราก็ทำให้ได้เช่นเดียวกันแต่ตัวราคาจะแตกต่างกันออกไปนะครับตัวกระจังแท้จะมีรูสำหรับใส่กล้องมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวไฟส่องกระจังสามจุดเนี่ยจะไม่มีนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์ของเจ้าสปอร์ตขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้คันนี้กันสักนิดนึงครับนี่คุณผู้ชมเป็นไง ผมบอกเลยนะครับว่า Raptor วี หก แท้นะครับยังไม่ได้โช้คฝากระโปรงเลยนะครับคันนี้ก่อนจะไปที่เครื่องยนต์นะครับผมขอเรียนแจ้งก่อนว่าผมแถมโช้คฝากระโปรงไปให้กับลูกค้าด้วยซึ่งโช้คฝากระโปรงที่ผมติดให้ลูกค้าเป็นโช้คของ Carry Boy นะครับนี่ไม่ได้ติดงานกะโหลกกะลาให้นะครับอันนี้แถมไม่ให้ลูกค้าเลยนะฮะ ตัวเครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อก Panther ของทางค่าย Ford เขาล่ะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นบล็อก Panther ที่ถูกผลิตขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่เดิมตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอา part ที่มันใช้ประกอบขายในตัว Ranger ตัวเก่ามาประกอบแล้วนะครับเขาเปลี่ยนซัพพลายเออร์ใหม่หมดเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่หมดนะครับคุณผู้ชมประกอบมาขายในตัว Next Gen Ranger ซึ่งมันขายทั้งที่บ้านเราที่ลาวเขมรนะครับฟิลิปปินส์แล้วก็ออสเตรเลียนะครับผลิตที่ระยองบ้านเรานะประเทศที่ผมได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะ ทีนี้ในตัวที่ขายที่บ้านเราเนี่ยครับคุณผู้ชมเอาละเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีด Direct Injection นะครับยิงตรงๆเข้าในเสื้อสูบนะครับ ตัวฝาครอบเครื่องเป็นโฟมชนิดพิเศษนะครับตัวนี้ นุ่มๆเลยนะเป็นโฟมขึ้นรูปนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยข้อดีของมันคือมันไม่ร้อนคุณผู้ชมแล้วมันเก็บเสียงได้ดีแต่มันก็ระบายความร้อนได้ดีสิ่งเดียวที่คุณต้องระวังนะครับฝาครอบเครื่องแบบเนี้ย สิ่งเดียวที่ต้องระวังคือต้องระวังหนูเพราะหนูมันแทะได้นะครับเราก็ต้องหาวิธีการจัดการกับมันให้ดีนะครับ ตัวเทอร์โบนะมีมาให้หนึ่งลูกจากโรงงานนะครับ เทอร์โบหนึ่งลูกจากโรงงานตัวเนี้ยมันเป็นเทอร์โบระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคุณผู้ชมมันไม่ต้องรอรอบมันไม่ต้องรอลมจากภายนอกเข้ามาช่วยในการทำงานแต่อย่างใดเหยียบคันเร่งมัน boost ติดเลยนะครับรอบเครื่องที่แปดร้อยรอบหรือ หนึ่งพัน รอบเนี่ยมัน boost ติดแล้วนะครับสำหรับตัวเทอร์โบนะแล้วก็ระบบความร้อนอะไรก็ตามที่มันมีความร้อนต่างๆเนี่ยเขาจะแบ่ง part มาอยู่ฝั่งทางนี้ฝั่งทางซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับ ตัวกระปุกขาวๆเล็กๆนั้นก็จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกแหละครับ กระปุกใหญ่นั้นก็จะเป็นระบบน้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก็น้ำปัดน้ำฝนนะฮะ ส่วนตัว กรองอากาศอยู่ตรงนี้นะครับช่องลมเข้าอยู่ตรงนี้นะฮะช่องลมเข้าคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันอยู่สูงมากๆเลยสูงเกือบเท่าหน้าอกผมเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะอยู่ต่ำกว่าราวนมผมนิดเดียวนะครับรถฟอร์ดทุกรุ่นมันลุยน้ำได้สูงสุดแปดสิบเซนติเมตรนะครับและคันนี้มีการทำการจัดทรงยกสูงไปด้วยเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าจัดทรงยกสูงไปเท่าไหร่ยังไงเนาะ ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์คุณผู้ชมระบายความร้อนด้วยพัดลมไฟฟ้าฮะไม่ไม่ไม่มีสายพานหน้าเครื่องที่จะมาแบ่งกำลังของเครื่องยนต์มาทอนกำลังไปขับเคลื่อนพัดลมแล้วนะครับพัดลมไฟฟ้าตัวนี้ ควบคุมด้วยระบบดีเลย์นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิห้องเครื่องยนต์เป็นปกติพัดลมถึงจะหยุดทำงานนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าขับรถมาทางไกลนะฮะ แล้ว เราดับเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์มันจะไม่คายความร้อนนะครับ พัดลมมันจะทำงานต่อคุณผู้ชม จนกว่าเครื่องยนต์อุณหภูมิจะเป็นปกตินะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ซึ่งพูดกันแบบภาษาบ้านๆคือเป็นแบตเตอรี่แบบแพงแหละครับฟอร์ดเขาให้มาจากโรงงานนะฮะตัวนี้จ่ายไฟได้แรง เก็บประจุไฟได้ดีนะครับ ฝั่งนี้ เป็นระบบทำความเย็นนะครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันแยกออกจากอะไรที่ร้อนๆออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับทำให้แอร์ของเราเย็นเร็วเย็นไวนะครับตัวนี้ห้องโดยสารเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องความร้อนเนี่ยแอร์เย็นขั้วโลกอยู่แล้วนะครับสำหรับรถฟอร์ดส่วนกล่องสีดำๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวกล่องฟิวส์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า Next Gen Ranger Sport ตัวนี้นะครับพูดง่ายๆกันอีกครั้งหนึ่งเข้าใจแบบง่ายๆเลยซื้อสปอร์ตราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ได้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัวท็อป Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อตัวหกเกียร์นั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะทีนี้ ฝากระโปรงด้านบนเราติดตั้งสกู๊ปทรง Raptor ไปให้กับลูกค้าด้วยเพราะว่าคันนี้ทำการแปลงเป็น Raptor นะครับจอดอยู่เนี่ย ดูไม่รู้แล้วครับว่าสปอร์ตหรือ Raptor ตัวจริงนะฮะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้เป็นตัวติดหลอกนะครับไม่ได้ไปทำการเจาะ ฝากระโปรงหรือทำความเสียหายกับฝากระโปรงของคุณแต่อย่างใดนะครับไฟหน้าคุณผู้ชมติดครอบไฟหน้าตัวสีดำด้านไปให้นะครับแล้วก็ไฟหน้าของตัว Ranger Sport เนี่ยเขาจะได้ แอล อี ดี ทุกหลอดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟ C-Cam ซึ่งเป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับก็เป็นหลอด แอล อี ดี นะฮะแล้วก็ แอล อี ดี ตรงนี้สามจุดก็จะส่องสวยๆแบบนี้ครับถ่ายรูปรถตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากๆคุณผู้ชมแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ของ Ranger Sport มันจะเป็น แอล อี ดี แต่ตัวเนี้ยเราทำการเปลี่ยนชุด กันชนทางด้านล่างใหม่นะครับตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นไฟที่มันมากับตัวชุดกันชนซึ่งมันก็เป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกันแล้วก็การที่เราเปลี่ยนกันชนเนี่ยความสามารถของไฟพวกนี้จะทำหน้าที่ได้เหมือนเดิมอ่าเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูสิ่งนี้นะฮะในย่านความเร็วต่ำนะครับไฟที่เป็นไฟตัดหมอกของ Ranger Sport เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นไฟมุมให้อีกด้วยนะครับเวลาที่เราเลี้ยวนะครับหักพวงมาลัยเลี้ยวเนี่ยไฟตัวนี้มันจะทำงานคุณผู้ชม นี่ฮะเห็นไหมฮะถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนชายกันชนด้านล่างครับแต่มันก็ไม่ส่งผลกับการทำงานของตัวไฟตัวนี้นะครับซึ่งไฟตัวเนี้ยที่เขาให้มาผมมองว่ามันเป็นประโยชน์มากๆนะครับด้วยความที่ว่า เวลาที่เราเลี้ยวรถตอนกลางคืนเนี่ยครับบางทีเรามองไม่เห็นนะครับจุดอับจุดบอดตอนกลางคืนเนี่ยไฟตัวเนี้ยพอมันสาดไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นวัตถุที่ไม่พึงประสงค์จะให้รถเราไปชนหรือไปเหยียบมันล่ะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้าครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการจัดทรงแล้วก็ล้อยางช่วงล่างกันนะครับการจัดทรงคันนี้นะฮะในตอนแรกผมก็มีความแอบหวั่นใจนะครับว่าทรงมันจะออกมาสวยไหมมันจะ work ไหมนะครับแต่พอทำออกมาแล้วครับคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่ามันชัดเป๊ะเลยครับมันเกือบเหมือน Raptor ตัวจริงๆเลยนะดูแยกไม่ออกแล้วครับอ่ะคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับล้อเนี่ยแต่เดิมสปอร์ตมันเป็นล้อขอบสิบแปดจับเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้ เปลี่ยนเป็นล้อ Max ขอบ ยี่สิบ ลายเนี่ยมันเป็นลายของ Hammer เอช เอ็ม แปด นะครับ แต่ว่าตัวล้อเนี่ยเป็นงานของ Oasis Wheel นะฮะ รัดด้วยยางโอตานิแหละครับ เอส เอ สองพัน คุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นยาง เอ ที นะ ซีรีส์ยางเนี่ย สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้าทับยี่สิบ นะครับ การเลือกยางแบบนี้คุณผู้ชมจะเห็นในกล้องเห็นไหมฮะ นี่ครับ ความล้นของล้อยางไม่มีเลยครับ ไม่ล้นซุ้มแต่อย่างใดนะครับ การแต่งแบบนี้เลือกล้อยางแบบนี้หมดปัญหาจ่าเรียกครับคุณผู้ชมอ่ะหมดปัญหาจ่าเรียกแล้วอันที่สองสิ่งที่สิ่งที่ได้คือการเลือกล้อยางแบบนี้นะ เมียไม่ด่าครับทำไมเมียถึงไม่ด่าครับ เพราะยาง เอ ที เนี่ยมันไปได้ทุกสภาพถนน แล้วมันเสียงเงียบโดยสารนุ่มนะครับ ด้วยความที่ว่าดอกยางเนี่ยมันไม่หยาบจนเกินไปฮะคุณผู้ชม แล้วมันก็ตะกุยได้ด้วยนะครับ ไปในไปในทางที่ถนนขรุขระ บ้างเนี่ยโอเคมันลุยได้สบายเลย เหยียบหินเหยียบน็อตเหยียบอะไรเนี่ยยางไม่รั่วไม่แตกง่ายนะครับ แล้วก็โอตานิเนี่ยอันเนี้ยจากประสบการณ์การใช้งานของผมนะ มันเป็นยางที่ยึดเกาะค่อนข้างดีโครงสร้างดีและใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ อันเนี้ยแนะนำเลยนะ ถ้าใครแบบว่าใช้รถเป็นครอบครัว หรือมีคนคุณผู้หญิงมีลูกๆ มีเด็กๆนะครับ การเลือกยาง เอ ที เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่าสวยแล้วก็ไม่ทะเลาะกับใครละครับ ไม่ทะเลาะกับจ่าไม่ทะเลาะกับเมีย แถมยังนะครับ การเลือกยาง เอ ที มันไม่กินน้ำมันเท่าการใส่ยางพวก อาร์ ที หรือ เอ็ม ที คุณผู้ชมอ่ะทีนี้ช่วงล่างครับจัดทรงยกสูงขึ้น สอง นิ้วด้วยการต่อหัวโช้คนะครับ โช้คที่ใช้เป็นโช้คเดิมแล้วก็คอยสปริงเดิมนะฮะ เปลี่ยนปีกนกปรับองศาเป็นของโย่งออฟโรดครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนใหม่เป็นของเจ็ตนะครับ ลูกหมากกันโคลงมันก็จะอยู่หลังโช้คอัพ มันจะมองยากนิดนึงนะคุณผู้ชมนี่ที่มือแมนจับอยู่นี่นะครับ การยกสูงนะต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงเพราะว่า ลูกหมากกันโคลงเดิมเนี่ยมันยาวคุณผู้ชม เราต้องใส่ตัวที่มันสั้นลงนะครับ เพื่อไม่ให้เหล็กกันโคลงเนี่ยไปตีกับปีกนกล่างนั่นเองนะฮะ การเปลี่ยนทั้งลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนทั้งปีกนกปรับองศาเนี่ยพอเราจัดทรงไปแล้วนะครับ การตั้งศูนย์ มันทำได้ใกล้เคียงค่าเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ ถึงแม้ว่าล้อที่เราเปลี่ยนเนี่ยหน้ามันจะใหญ่กว่าเดิมยางที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันจะกว้างกว่าเดิม มันก็ตั้งศูนย์ได้ตรงนะครับ ใกล้เคียงกับค่าที่มาจากโรงงานมากที่สุดนะครับ camber caster นะดูโอเคคันนี้ล้อไม่แบะไม่เบี้ยวแต่อย่างใดนะครับ ลดปัญหาอาการกินยาง ผมไปลองขับมาแล้วคุณผู้ชมผมบอกเลยว่า การแต่งจัดทรงแบบนี้ไม่เสียอาการของการขับขี่แต่อย่างใดนะครับ feeling ขับขี่ดีมากๆคุณผู้ชมอ่ะโอเค ถัดมาทางด้านนี้ครับนี่ Ranger Sport มันได้ Smart Keyless แล้วพอเวลาผมแตะๆเอามือล้วงๆเนี่ยคุณเห็นไหมว่ามันล็อกรถนะครับแล้วก็ปลดล็อกเองได้เลยเนี่ยมือล้วงปุ๊บมันปลดล็อกเลยนะครับ กระจกก็พับไฟฟ้าอัตโนมัติ แต่ถึงมันจะเป็นพับไฟฟ้ามันก็นี่ครับ เวลามีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวมาชน มันก็เคลื่อนตามแรงกระทำเห็นไหมคุณผู้ชม มันทำให้กระจกของเราไม่เสียหายนะครับ สีเป็นสี Border Grey คุณผู้ชม แก้มเขาก็เป็นสี Border Grey มือเปิดเป็นสี Border Grey คันนี้ติดตั้งเบ้ารองมือไปให้ด้วย คิ้วกันศาสตร์ติดให้นะครับ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ บันไดข้างอ่าเป็นบันไดข้างจากโรงงานแข็งแรงมั่นคงคุณผู้ชม ลายกันตกกันลื่นทำมาเป็นขนาดใหญ่เพื่อให้ง่ายต่อการ ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เวลาที่เราไปในถนนหนทางที่มันอาจจะขรุขระออฟโรดนะครับ หินเศษหินเศษดินเศษกรวดต่างๆ มันจะไม่ดีดมาโดนตัว body ตัวสีรถนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีของเขานะครับ การที่เรามีบันไดข้างทึบๆแบบนี้นะฮะอ่ะทีนี้ถัดมาตรงด้านหลังช่วงล่างนะครับล้อยางล้อยางก็จะเป็นแบบเดียวกันกับด้านหน้านะครับ ขอบ ยี่สิบ รัดด้วยยางโอตานิ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ โช้คหลังเนี่ยมันติดตั้งอยู่นอกแชสซี แล้วโช้คหลังของตัวสปอร์ตเนี่ยคุณผู้ชมมันได้โช้คอัพแบบ monotube นะครับ monotube เนี่ยอ่ะมันเป็นกระบอกชั้นเดียว ลูกสูบใหญ่แกนใหญ่กว่าตัว twin tube ครับทำงานร่วมกับแก๊สแล้วก็น้ำมันนะครับในตัวกระบอกเนาะมันก็จะทำให้ feeling การขับขี่ของคุณเนี่ยดีกว่าเดิมนะครับแล้วโช้คมันติดตั้งอยู่นอกแชสซีเป็นเจ้าเดียวในบ้านเรานะครับที่โช้คอัพหลังของรถกระบะติดตั้งอยู่นอกแชสซีลักษณะก็คือเหมือนคนยืนกลางขาแบบนี้แหละครับ ความมั่นคงจุดศูนย์ถ่วงมันดีกว่าคุณผู้ชม แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นแหนบซ้อน สี่ แผ่นนะฮะเบรกหลังเป็นดรัมเบรกคุณผู้ชม ส่วนเบรกหน้าเป็นดิสเบรกสำหรับ Ranger Sport นะครับบันไดขึ้นจากข้างกระบะก็มีให้นะฮะ ทีนี้ตัวไฟท้ายของตัวสปอร์ตคุณผู้ชม เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ได้ไฟท้ายเดียวกับตัว Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อหกเกียร์นะครับเป็น แอล อี ดี แต่ว่าไม่เป็น แอล อี ดี ทั้งโคมนะคุณผู้ชมนี่จะเป็น แอล อี ดี ครึ่งบนนะฮะซึ่งถ้าใครอยากแต่งเป็น แอล อี ดี ทั้งโคม อันนี้แมนก็สามารถทำให้ได้นะครับ ฝากระโปรงท้ายคุณผู้ชมนี่ลูกค้าติดตั้งตัวอะคริลิกตัวนูนเป็นตัวอักษร Ranger สีดำเงานะครับสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็ตัวฝาท้ายไม่ได้ทำอะไรเพิ่มขาวๆ clean ๆสวยๆแบบนี้เลยกล้องมองหลังมีมาให้จากโรงงานนะครับอยู่ด้านใต้โลโก้แล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยคุณผู้ชมมันมีผ่อนแรงฝาท้ายไงครับนี่ฮะมันเบาว่องเลยเนี่ยเนี่ยมือเดียวผมเนี่ยนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับไม่ต้องกลัวลูกมาเปิดเล่นแล้วมันจะร่วงใส่ลูกนะครับอันนี้คือมันมีตัวผ่อนแรงให้นะครับกระบะท้ายกว้างที่สุดแล้วก็ลึกที่สุดในตลาดรถกระบะสี่ประตูบ้านเราณปัจจุบันคุณผู้ชมสามารถใช้โฟล์คลิฟต์ตักพาเลทไม้ขึ้นไปวางได้เลยนะครับสำหรับกระบะของตัวรถยนต์ฟอร์ดนะครับนี่ อันนี้ก็สามารถเอาตัวแคมป์ยึดจับชิ้นงานมาหนีบได้นะครับหรือว่าไฟตลาดนัดคุณผู้ชมจะ ทำอาหารท้ายกระบะก็ได้เอาไฟตลาดนัดมาหนีบแบบนี้ก็ได้นะฮะมีไม้บรรทัดให้สำหรับนายช่างทั้งหลายนะครับเวลาถ้าเราจะต้องต้องการจะวัดชิ้นส่วนชิ้นงานอะไรต่างๆนะฮะ นี่ครับความคุ้มค่าความครบครันของฟังก์ชันต่างๆเราไปดูภายในกันสักนิดนึงคุณผู้ชม อ่ะสำหรับตัวสปอร์ตนะเครื่องยนต์เป็นดีเซลที่ผมได้เรียนแจ้งเนาะเติมน้ำมันได้ถึง บี ยี่สิบ นะครับภายในของตัวสปอร์ตนะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังจากโรงงาน ปรับ ปรับหกทิศทางฝั่งคนขับนะฮะ แล้วก็จะมีปั๊มโลโก้สปอร์ตเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับทรงเนี่ยเหมือนเบาะซุปเปอร์คาร์แหละครับคุณผู้ชมแต่ไอที่มันไม่เหมือนซุปเปอร์คาร์คืออะไรคุณผู้ชมเบาะมันปรับแบบอัตโนมือครับมันยังไม่เป็นไฟฟ้านะ อ่ะ เบาะมันเป็น ปรับอัตโนมือแต่อันนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับคือเราขับรถเนี่ย ถ้าเราเป็นคนขับคนเดียวเราจะไม่ค่อยได้เลื่อนตำแหน่งเบาะอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะทีนี้เบาะฝั่งคนนั่งก็จะปรับได้สี่ทิศทางแบบอัตโนมือเช่นเดียวกันแต่ที่มัน คุ้มค่าสำหรับตัวสปอร์ตนะครับนี่เลยพวงมาลัยครับคุณผู้ชม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass ฮะ เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับไม่มีไฮดรอลิกไม่มีน้ำมัน power มาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับแล้วก็ดูนี่ครับนี่ผมใช้นิ้วเดียวนะครับเปลี่ยนล้อยางเป็นล้อยางเบิ่มเลยนะ เนี่ยครับคุณผู้ชมมันหักได้อย่างนี้เลย มันเบากว่าพวงมาลัยรถเก๋งอีกนะเนี่ยฮะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะมีฟังก์ชันควบคุมหน้าจอนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ควบคุมพวกระบบ Cruise Control แล้วก็ limit ความเร็วควบคุมความเร็วไม่ให้เราขับเกินความเร็วที่เราต้องการนั่นเองนะครับ อ่ะหน้าจอนี่คุณผู้ชมจะสังเกตมันจะแตกต่างจาก หน้าจอรถที่ผมเคยรีวิวนะซึ่งอันเนี้ยตัวซอฟต์แวร์มันถูกอัปเดตเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับมันถูกอัปเดตมาจากโรงงานฟอร์ดนะรถคันนี้เป็นรถที่ประกอบปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ Wireless Charger มีให้นะครับมี ยู เอส บี ทั้ง Type C แล้วก็ Type A ให้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะหัวเกียร์หุ้มหนังพวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับสามารถ เลือกเป็นโหมด เข้าเกียร์ธรรมดาได้ดึงมาที่ตัว M นะครับคุณผู้ชมตัวนี้มีโหมดขับขี่ให้ด้วยกันสี่โหมดนะครับโหมดขับขี่ทั้งสี่โหมดมันทำหน้าที่อะไรคุณผู้ชมถ้าเราเลือกไปโหมดไหนก็ตามนะครับนี่ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอตรงนี้โหมดปกติ พอเราเลือกโหมดใดก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะปกติไม่ว่าจะ ประหยัดหรือลากพ่วงหรือถนนลื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับรถเราก็คือไอ้โหมดขับขี่พวกเนี้ยมันจะไปควบคุมพวงมาลัยควบคุมเกียร์ควบคุมตัว เครื่องยนต์ครับให้มันเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับอย่างสมมติเราขับโหมดลากพ่วงใช่ไหมคุณผู้ชม มันก็จะไปควบคุมเกียร์เรากับรอบเครื่องให้เป็นรอบเครื่องที่ต่ำคุมเกียร์ให้เราอยู่ที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามราวๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นโหมดถนนลื่นมันก็จะไปตึงพวงมาลัยเรานะฮะแล้วก็จะไปควบคุมตัวรอบเครื่องยนต์ไม่ให้สูงจนเกินไปนั่นเองนะครับอ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ Ford เขาใส่ใจให้มานะครับระบบความปลอดภัยคุณผู้ชมถุงลมนิรภัยในห้องโดยสารหกลูกนะครับระบบกันการพลิกคว่ำระบบกันการลื่นไถลครับระบบ traction control ระบบรักษาเสถียรภาพตัวรถระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้ครบครันจากโรงงานเลยนะครับ รวมไปถึงตัวนี้นะครับ หน้าจอที่ผมได้นำเสนอเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ารถเราเกิดอุบัติเหตุนะฮะมันสามารถโทรออกหาศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้เราได้อัตโนมัติเลยนะครับพร้อมกับแจ้งพิกัดว่ารถเราเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับใครที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับชื่นชอบนะครับแล้วก็สนใจนะครับอยากจะออกรถยนต์กระบะสี่ประตูไว้ใช้งานสักคันหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยครับช่องเซลแมนพูดจาภาษาเซลแมนมีเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อเพจเซลแมนพูดจาภาษาเซลเหมือนกันเลยติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับแล้วผมจะเรียนแจ้งเลยว่าการตกแต่งแบบนี้คุณผู้ชมขับไปไหนใครก็เหลียวนะครับแถมยังอันนี้บอกกันตรงนี้เลยนะ งบประมาณมันไม่บานปลายคุณผู้ชม งบประมาณจับต้องได้แล้วมันไม่ได้เวอร์นะฮะสำหรับการออกรถหนึ่งคัน สุดท้ายนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็ผมจะลืมสิ่งนี้ไปไม่ได้นะครับ สิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำการแถมให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ นั่นก็คือรถแต่งสวยแต่งเท่แล้วที่ขาดไม่ได้มันก็คือความพรีเมียมคุณผู้ชม นี่ฮะผมทำการติดตั้งแตรซุปเปอร์คาร์ไปให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครออกรถกับผมนะ การติดตั้งแตรซุปเปอร์คาร์ก็ขับไปจอดลงจากรถเราแต่งสวยแล้ว อันนี้ก็คนเหลียวแล้วนี่พอกดล็อกรถเนี่ยเป็นไงครับคุณผู้ชมแม่มันเป็นอะไรที่เท่เหลือเกินนะครับอ่ะใครที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า ผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ในคลิปแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แมนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้รบกวนเวลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ